รอบรอบ
ไม่ใช่รอบ
รอบ
มั่นใจไหมเนี่ย
ถ้าผมยุ่งเด็ก
วงกลมรูปหนึ่ง ถ้าเพิ่มรัศมีเป็นสองเท่า พื้นที่จะเพิ่มขึ้นเป็นกี่เท่าของพื้นที่เดิม
โอ้มันเขารู้แล้ว รู้แล้ว ไม่ใช่ข้อนี้
อ่าลองลองอ่ะ ให้ต่อเวลาให้หน่อย
สองเท่า ก็รู้ได้แล้ว
เอาแล้วทำไมจะตอบทำไมถึงรู้เลยแล้วตอบสี่เท่าอ่ะทำไมถึงรู้อ่ะจะใช้เทคนิคอะไรคิด
ก็มันเป็นสองเท่าสองเท่าเพิ่มไปสองเท่า
อืม
รัศมี
ไม่ตอบเลย
เพิ่มรัศมีเป็นสองเท่านะ ไม่ไม่คิดสักหน่อยเลยเงี้ยฮะเธอตอบนี้ไอเปิลตอบอะไร กอไก่เป็นสองเท่าเลยเงี้ย หนูก่อนจะตอบเนี่ย
แล้วจริงผมก็ตอบ
ตกผลึกความคิดมายังไงเนี่ย ฮะ
แล้วจริงผมก็ตอบกอไก่อะครู
ยัง อะไรอย่างเหนือจะตอบ หนูตอบสองเท่าหรือตอบสี่เนี่ย
ที่แรก ที่แรกตอบกอตอนนี้ตอบกอ
อ่ะเหตุผลของการตอบกอ อธิบายครูมา
เองทำที่ไม่ได้ก็
ไม่ ก็อันนี้คือ อันนี้อันนี้อันนี้รัศมี
อืม
ก็ เท่าก็คือ ก็
เป็นยังไง อืม
ก็ เพิ่มมา แล้วเพิ่มมาหนึ่งแล้วก็
อืม ทำไมไม่มองไม่เห็นวงกลมสองวงหรอ เขาถามพื้นที่อ่ะพื้นที่จะเพิ่มไปกี่เท่าอ่ะ อ่าทำไมทำไมหนูเอาวาดแล้วปุ๊บอันนี้หนึ่งเท่า อ่าเพิ่มไปสองเท่าคือเพิ่มไปอีกอีกสองช่วง เพิ่มเป็นสองเท่า อ่าก็คือ ก็มัน รูปวงกลมวงกลมหนึ่งถ้าเพิ่มรัศมีเป็นสองเท่า อ่าพื้นที่พื้นที่จะเพิ่มเท่าไหร่ วงกลมวงแรก ทำไมไม่มองวงกลมวงแรกล่ะสมมุติว่าเป็นเท่าไหร่เป็น R พื้นที่ของวงกลมแรกก็คือ พาย r กำลังสอง พื้นที่ แล้วทีนี้เมื่อเพิ่มรัศมีเป็นสองเท่ามันก็จะมีอีกวงกลมที่ที่ใหญ่ขึ้น แต่เพิ่มรัศมีเป็นสองเท่า นะจาก R เพิ่มเป็นสองเท่า ก็เป็นเท่าไหร่ รัศมีจาก R เพิ่มเป็นสองเท่า มุดเป็นเป็นสี่อ่ะ วงกลมใหม่จะเป็นเท่าไหร่ เพิ่มรัศมี เป็นสองเท่า
แปด
เออเป็นแปดก็คือเอาสองคูณเข้าไป นะเป็นแปดแต่ทีนี้อันนี้มันเป็น R ความจริงก็สมมุติตรงนี้เป็นสี่ก็ได้นะ เป็นสี่ก็ได้นะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ ระดับหนูก็เป็นสี่ก็ได้ครับคือคือพาย คูณสี่กำลังสอง นะครับก็คือเท่าไหร่เนี่ย สี่กำลังสองคือสิบหก คือสี่คูณสี่ เป็นสิบหกพายติดไว้ แต่ของใหม่เนี่ยก็จะเป็นเป็นแปดเพิ่มเป็นสองเท่าแล้วพื้นที่เท่าไหร่ พื้นที่เท่าไหร่ เท่ากับพาย r ก็คือแปด แปดกำลังสอง ก็คือพาย แล้วก็ แปดคูณแปดได้หกสิบสี่ หกสิบสี่คูณพาย ยังไงต่อ <coughs> พื้นที่จะเพิ่มเป็นกี่เท่าถ้าเราเราอยากรู้ว่ามันมันเป็นกี่เท่าของกันเนี่ยอย่างเช่น อ่าสี่เป็นกี่เท่าของของแปดเอ้ยโทษแปดเป็นกี่เท่าของสี่ทำไง
ก็ต้อง เอามา
ลบเหรอ หารมันคือสองเท่าอ่ะเออแปดหารหารสี่เท่ากับสองอ่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วไอ้ไอ้วงกลมใหญ่มันคืออันนี้ ความจริงอ่ะเขียนให้สวยๆคือหกสิบสี่พายนะ ทำไมครูไม่แทนพายเป็นตัวเลขเลยเพราะว่าแทนไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูทำไมไม่แทนนะตรงนี้คือสิบหกพายนะ แล้วหนูจะรู้ไหมเนี่ยว่า เอ่อเอาอะไรตั้ง ฮะ เอากลมใหญ่ตั้งพื้นที่ของมันอ่ะคือหกสิบสี่พาย หารด้วย สิบหกพาย นี่นะเหนือกว่ามันจะได้มาแบบนี้ไม่ใช่มองเพื่อมาตอบเลย อ่าแล้วแล้วถามว่ามันมันหารได้เท่าไหร่ อย่างน้อยที่ครูไม่แทนพายไปยี่สิบสองเจ็ดเพราะนี่ไงครูรู้แล้วว่ามันอนาคตมันต้องเอามาหารกันเพราะอยากรู้ว่าจำนวนเท่ากี่เท่าไง ครูก็ติดพายไว้พอติดพายปุ๊บบนล่างมีพายเหมือนกับการตัดอะตัวเลขอะ ตอนนี้สรุปแล้วมันคือหกสิบสี่ส่วนสิบหก หกสิบสี่ส่วนหกก็คือกี่เท่า อ่าตอบสี่เท่าครับตอบสี่เท่า อืม โอ้โหคิดเหมือนอัจฉริยะอันเหนือโอ้โหไม่มีวิธีคิดเลยอ่ะ จะได้สมาซึ่งคำตอบซึ่งเรามั่นใจมันต้องมีการเกิดจากการคิดว่าข้อนี้มันคิดยังไง นะครับ ไม่ไม่ไม่คิดแล้วจะมาตอบไม่โอกาสถูกก็มีมีน้อย